สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับแมวน้อยสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ ดูว่าเขาจะมีพัฒนาการไป ดีแค่ไหนนะคะ ดูหน้านะคะ เพิ่งตื่นนอนกันนะคะ อ่า เริ่มต้นด้วยชายค่ะ สวัสดีครับ อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดี ยืนนานๆหน่อยสิลูก อ่ะ หญิงสวัสดี นานๆหน่อยลูก อืม โอเค เก่งมากค่ะ อาชาย อ่ะ สองขานานๆหน่อยลูก เฮ้ อีกนิดนึง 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 อีกนิด อืม กำลังขยันกันนะคะ อันนี้เป็นวิธีการฝึกแมวหรือทรมานแมว ก็ ประมาณนั้นแหละค่ะ อีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห เป็นแมวด้านนี้ต้องอดทนค่ะ ใช่อีกทีนะคะ อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า นานๆหน่อยลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับลูก อ่ะ เร็ว อย่าขี้เกียจสิ อ่ะ <laughs> โรงพยาบาลกันแล้ว